โอ้โหทุกคนเยอะมากนะคะ นี่เลย เดือดไปไหน
มีคีน
อันนี้ได้ตัวอะไรสอง
245
เอาสามตัวเอง
ตำนี่ชีน3ตัว245
สามตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นเอาน่ะ
เนี่ย
เออ
เสื้อสีนี้เหรอ
เอาดิเอาดูทำไมจะเอาอะไรไปเปลี่ยนเอาสีไหนอ่ะ
สีนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
เอาผมชอบสีไหนแดง
อ่ะคือทอง
หรือทอง
ไม่ค่อยอะเอาไหนดี ทองปะ
เราว่าทองอ่ะมันพอคนมองภายนอกแม่งเหมือนปั๊ม